ตามที่มติที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติ เมื่อเดือนธันวาคม 2530 ได้กำหนดให้วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ซึ่งประเทศไทยได้ยึดถือปฏิบัติและยืนยันเจตนารมณ์ อย่างแน่วแน่ที่จะร่วมกับประชาคมโลกในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด และเนื่องในโอกาสมหามงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 24 กรกฎาคม 2567 ถือเป็นวาระสำคัญที่ปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน จะได้แสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใย และปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการแก้ไขปัญหาต่างๆ รวมถึงแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อประสบนิกรชาวไทยมาโดยตลอด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุขสำราญได้ขับเคลื่อนนโยบายการแก้ไขปัญหายาเสพติด จึงจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติด 26 มิถุนายน ประจำปี 2567 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุขสำราญ เพื่อเป็นการรณรงค์ประชาสัมพันธ์การรับรู้ให้แก่นักศึกษา ได้ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหายาเสพติดมากยิ่งขึ้น รวมทั้งเป็นการรวบรวมพลังสร้างกระแสของการมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจัง ภายใต้คำขวัญ รวมพลังไทย สร้างครอบครัว ชุมชนอุ่นใจ พ้นภัยยาเสพติด เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา มหาราชา กิจกรรมประกอบด้วย 1. กิจกรรมอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด โดยพันตำรวจโทวีรยุทธ์ รักไทย สารวัตร หัวหน้าคดี สถานีตำรวจภูธร ปากจัน ปฏิบัติราชการงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธร สุขสำราญ ซึ่งให้ความรู้เรื่องประเภทของยาเสพติด โทษของยาเสพติด ตลอดจนการลงโทษกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด พร้อมทั้งให้คำแนะนำสถานที่ผู้ติดยาเสพติดเข้าสู่การบำบัดรักษา 2. กิจกรรม จิตอาสา รวมพลังไทย พ้นภัยยาเสพติด เพื่อแสดงพลังความร่วมมือ ของนักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุขสำราญ ในการเข้ามามีส่วนร่วมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และทำความดีถวายในหลวง เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 3. กิจกรรมสร้างการรับรู้ให้แก่ประชาชน โดยการเดินขบวนรณรงค์ ประชาสัมพันธ์ วันต่อต้านยาเสพติดโลก ปลุกชุมชนให้เข้มแข็ง ร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อให้สังคมปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน และจัดนิทรรศการให้ความรู้ เกี่ยวกับการป้องกันยาเสพติด ออกแบบและจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอสุขสำราญ 4. เผยแพร่สื่อต้นแบบรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ได้แก่ เพจสกร.ระดับอำเภอสุขสำราญ ไลน์กลุ่มนักศึกษาสกร.ระดับอำเภอสุขสำราญ ซึ่งประชาสัมพันธ์ความรู้เกี่ยวกับโทษและพิษภัยของยาเสพติด อันตรายของบุหรี่ไฟฟ้า วิธีป้องกันการเข้าถึงปฏิเสธของยาเสพติด ผลของการจัดกิจกรรม 1. นักศึกษาได้รับรู้เข้าใจและเห็นถึงความสำคัญของวันต่อต้านยาเสพติดโลก รวมทั้งตระหนักถึงภัยจากยาเสพติด เฝ้าระวัง มีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังและต่อเนื่อง 2. นักศึกษาเกิดความตื่นตัวและชักชวน จูงใจให้ผู้เสพผู้ติดยาเสพติดเข้าสู่การบำบัดรักษา และสามารถป้องกันตนเอง ครอบครัว สังคม ตลอดจนประเทศชาติให้ปลอดภัยจากยาเสพติดมากขึ้น 3. นักศึกษา รับรู้และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลอดจนร่วมกันแสดงพลังความสามัคคีและทำความดี ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาส มหามงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567